เป็นระเบียงนะครับเป็นระเบียง ครับโอเคนะครับยังไม่ถึงระเบียงแก้วนะครับอีกสักครู่ครับ
ยังไม่ถึงแก้ว
สองเฒ่า จะเล่าเรื่องอีกแล้วครับ
สวัสดีครับตอนนี้กำลังเดิน รอบๆนะครับ กำลังจะไปที่ ระเบียงแก้วนะครับที่ระเบียงแก้วมองดูข้างล่างนิดหน่อยนะครับ เป็นไงครับบรรยากาศข้างล่าง สวยงาม ครับธรรมชาติ ของเมืองจีนใช้ได้
อะไรลำไร
ไม่จะไอ้นี่ง่าสะพาน
เห็นไหม ไหนล่ะ
นี่ก็เลยมั้ง
สวัสดีครับตอนนี้เรามาถึงระเบียงแก้วแล้วครับมีความยาวไม่มากครับมีความยาวไม่มากความยาวไม่มาก
欧尼阿婆了，再干嘛？买噻，
ครับ เป็นทางเดินร่วมกันกับไม้นะครับ
知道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 ，欧尼知道，
ไป
走一走，
นะครับ
买噻，
นั่นเป็นบรรยากาศ
啊对，OK OK，
อีกบรรยากาศหนึ่ง ข้างล่างข้างล่าง
哎，抬呢抬呢抬呢，OK OK，外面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 。外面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 ，photo photo photo，OK
ครับ โฟโต้อย่างเดี ยวนะครับ
OK OK
โอเคนะครับตรงไป
OK OK OK，哎
สะพานนะครับดูความเสียว
哎，
นะครับ
都口水，来停停，挥手，美女挥手，手机拿好，来，稍等一下，一个一个走啊，每个人都有。
ครับ คนเยอะ ช่วงนี้ มีแค่นี้ครับมีแค่นี้ครับก็ถือว่าโอเค นะครับ
เสียวเสียว
哎，靠着栏杆，
ครับทางโน้นก็เป็น
靠着栏杆，往前再走一点，再走一点，手伸直，
บรรยากาศของ
来看我相机，看这，一二三，
ภูเขานะครับสูงสูงจริงๆสูงจริงๆ
开心，开心，看这。
คลิปนี้ถ่ายวิดีโอไม่ได้เยอะเท่าที่ควรครับเพราะว่าคน เยอะมากนะครับก็ต้องระมัดระวังตัวด้วย เนื่องจากเป็นการเดินรอบภูเขานะครับก็ฟังเพลงไป เช่นเดิมครับ ถ้าชอบกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยครับ